สวัสดีครับผม ตีผึ้งครับผมตอนนี้ก็ ประมาณ 5:30แล้วนะครับ รถจอดอยู่ตรงนั้นนะครับ ตามผึ้งนู่นครับ สวนยางนะครับผม กินดอกมันสำปะหลังครับข้ามมาครับ ข้ามตรงกลางมันสำปะหลังเลยนะครับ มาอยู่ตรงนี้ครับ พุ่มเล็กมากนะครับผม บางคนนี่ ประมาทนะครับพุ่มต่ำๆแบบนี้เกาะนะครับผม นี่ครับเป็นต้น ข้าวโพดเล็กๆนะครับ มีไม้ล้ม <coughs> คอนต่ำๆอย่างเงี้ยครับผม <coughs> หลังนี้ตามไปตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้วนะครับผมพอดีว่ามีคน เก็บสับปะรดอยู่นะครับผมก็เลยไม่ได้ตีครับผม ก็เลย มาตีตอนเย็นนะครับผม รอให้เขาทำงานเสร็จก่อนนะครับคอนนี้เคยอยู่2รังรวดนะครับผม เห็นแม่ลงที่เดียวน่าจะรังเดียวนะครับผม ไม่รู้ว่าแก่หรืออ่อนนะครับ ประมาณ2 โลโลกว่าๆนะครับผมที่มัน บินมานะครับผม คอนแบบนี้ครับน้องๆอย่าประมาทนะครับเพื่อนๆอยู่ไม่สูงมากครับผม <coughs> เคยติด2รังนะครับ ทีนี้ติดรังเดียว <coughs> คอนี้เคยติดสองรังนะครับผม นี่ครับผม อยู่ต่ำมากนะครับผม แทบจะติดดินนะครับ เคยติด2รังนะครับคอนี้นะครับ ไปโบกไปลุ้นพร้อมกันเลยนะครับผม ว่าจะแก่หรือจะอ่อนนะครับ ต้องใส่ชุดป้องกันเหมือนเดิมครับผมเพราะผมไม่ชอบประมาทนะครับผม พลาดพลั้งมาจะ เหนื่อยเปล่านะครับผม มันอาจจะไม่ดุ แต่เราก็ไม่ประมาทนะครับ เนี่ยก็จะพอดีเลยนะครับเห็นชายแบบนี้นะครับ ชายแบบนี้ สวยมากครับผม นี่ก็จะแก่เสร็จแล้วนะครับผมแต่ไม่แก่ครับ พอดีเลยนะครับผม แบบนี้สวยครับ นี่นะครับ บ่อน้ำก็น่าจะมีนั่นไงครับ สวยมากนะครับรังนี้นะครับ โอ้โห ยอด ต่ำมากนะครับนี่นะครับดินนะครับผม นี่ครับจากดิน เมตรนะครับ โอ้โห ผมยืนยังถึงนะครับเนี่ยครับต้น ต่ำมากนะครับ โอ้โห ต้องขออนุญาตตัดนะครับผม เนี่ยครับผมยืนครับ เท่าราวนมผมนะครับผม เนี่ยครับต้น ขอนไม้ล้มแบบนี้นะครับผมน้องๆอย่า ประมาทนะครับผม ผึ้งเอามันสำปะหลังครับข้ามมาตรงเด้ตรงฉิงเลยนะครับผม ข้ามมาหยอดตรงนี้นะครับโอ้โหสวย สุดยอดครับผม ต้องขออนุญาตตัดนะครับผมพอดีเย็นแล้วครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม